สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับเอเชียใต้นะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับเราก็จะนำนะครับนักเรียนเข้าสู่ความเป็นโลกละนะครับก็คือจะนำนักเรียนเข้าสู่ทวีปนะครับซึ่งจัดได้ว่าเป็นทวีปที่เราอาศัยอยู่นั่นก็คือทวีปเอเชียนะฮะเราจะพูดถึงภูมิภาคต่างๆของเอเชียทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะเป็นหลักสูตรในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เนาะนะครับวันนี้นะครับก็เป็นภูมิภาคเอเชียใต้นะครับนักเรียนเห็นสัญลักษณ์ข้างหลังครูไหมฮะแล้วนักเรียนลองคาดเดาดูสิครับว่าน่าจะเป็นประเทศอะไร แต่ถ้าเกิดนักเรียนยังคาดเดาไม่ออกนะครับ เนี่ย ลักษณะการทำความเคารพ นะ มีแบบนี้อ๋อ ลักษณะการเต้นนะมกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเลวังกาก็กลับมามกรา ศูนย์กลางของเอเชียใต้อยู่ที่ประเทศอิน เดียนะครับหรือประเทศอินเดียของเรานั่นเองนะครับ ในประเทศอินเดียเนี่ยก็มีอารยธรรมที่มีความเป็นมาเนาะเป็นก้อนอารยธรรมใหญ่ นะครับบางอย่างเนี่ยก็ซึมซาบนะครับเข้ามาผ่านการค้าขายเนาะผ่านการแลกเปลี่ยนนะครับเข้ามาสู่ประเทศไทยก็มีหลากหลายคำนะครับขอให้นักเรียนลองพิจารณาดูชื่อจริงนามสกุลนะครับคำเหล่านี้นะครับก็มีต้นรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤตนะครับบางคนเนี่ยเป็นมีภาษาบาลีมานิดๆนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาสันสกฤตซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นอารยธรรมนะครับของอินเดียโบราณนะครับของอินเดียโบราณซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเจาะลึกถึงส่วนที่เราจะรู้กันก่อนนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับมีความเกี่ยวข้องทางภูมิศาสตร์นะครับแต่เราจะไม่ลงลึกไปทางด้านภูมิศาสตร์มากแต่นักเรียนจะต้องรู้ว่า เรากำลังพูดถึงประวัติศาสตร์ของที่ไหนนะครับคุณครูเตรียมนะครับการสอนมานะครับในวันนี้นะครับก็ขอนำเสนอนักเรียนนะครับ ในเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องของ เอเชียใต้นะครับสภาพที่ตั้งทางภูมิศาสตร์นะครับของเอเชียใต้นะครับ ที่มีผลต่อนะครับพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่านะครับในวิชาประวัติศาสตร์ของครูนะครับคุณครูเน้นนะครับ ภูมิศาสตร์นะครับที่มีผลต่อพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับถามว่าทำไมเราถึงต้องรู้ภูมิศาสตร์ก่อนรู้ประวัติศาสตร์นะครับภูมิศาสตร์เปรียบเสมือนรูปร่างของคน นะครับถ้าเรารู้รูปร่างของเขาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของบุคคลคนนั้นนะครับเมื่อเราอ่านประวัติเขาแล้วเนี่ยแล้วเราก็เห็นรูปร่างเขาเนี่ยมันจะเกิดความชัดเจนในการศึกษามากยิ่งขึ้นนะครับเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นนะครับภูมิศาสตร์จึงมีผลต่อประวัติศาสตร์เช่นภูมิศาสตร์ก็หมายถึงสภาพทางธรรมชาติของพื้นที่นั้นๆนะครับเช่นถ้าอินเดียมีอากาศหนาวประวัติศาสตร์ของคนที่เกี่ยวกับอินเดียก็คงจะต้องมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของความหนาวเรื่องของการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะก็อยากจะให้นักเรียนเกี่ยวโยงถึงเรื่องพวกนี้สร้างความเข้าใจเบื้องต้นเอาไว้นะครับทีนี้นะครับอันนี้ก็คือโลกของเรานะครับจริงๆโลกของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงฮะเป็นวงกลมแต่อันนี้เรามองแบบโลกแบบแบนๆนะครับ เรานักเรียนลองเดาสิครับว่า ส่วนไหนนะฮะหมายเลขใดนะ1 2 3 4 5 6 7หมายเลขใดจะเป็นทวีปเอเชียของเรา นะครับหมายเลขใดจะเป็นทวีปเอเชียของเรา นะครับ มีหลายๆคนนะครับเริ่มเดาถูกนะครับสีส้มๆครับหมายเลข5นะครับสีส้มๆหมายเลข5โซนนี้นะครับจะเป็นทวีปเอเชียนะครับนี่ประเทศไทยนะครับประเทศไทย นะอันนี้ก็คือเป็นอินโดนีเซียนะครับ นะครับก็ไปจนถึงตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือโซนของทวีปเอเชียทั้งหมดนะครับหมายเลขที่5นะครับเป็นทวีปเอเชียนะครับทีนี้เรามาดูนะครับทวีปทั้ง7นะครับทวีปทั้ง7เนี่ยก็คือนะครับจะมี North America นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ทวีปยุโรปนะครับทวีปเอเชียเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ประเทศไทยเนาะแล้วก็ทวีปแอฟริกานะครับทวีป South America นะครับทวีปออสเตรเลียนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือซีกโลกเบื้องต่ำนะครับทวีป แอนตาร์กติกานะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนเอเชียเนาะเมื่อสักครู่นะก็คือขอบริมประมาณนี้ นะครับขอบริมประมาณนี้เนาะก็ที่เมื่อกี้ที่เราวงกันก็คือเป็นทวีปเอเชีย นะครับทีนี้เอเชียใต้นะครับเอเชียใต้นะครับก็คือโซนของกลุ่มประเทศที่เป็นสีเขียวนะครับก็คือเอเชียใต้ตรงนี้หมดเลยเนาะ นะครับจุดศูนย์กลางอารยธรรมที่สำคัญนะครับก็จะอยู่ในของส่วนใหญ่ก็จะเป็นของอินเดียเนาะทีนี้เดี๋ยวเราซูมเข้าไปชัดๆนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าโซนของเอเชียใต้เจาะไปเฉพาะจุดนะฮะ ก็จะมีอัฟกานิสถานเห็นไหมฮะปากีสถานนะฮะมีเนปาลนะครับมี บูแทนนะครับแล้วก็มี บังกลาเทศศรีลังกานะครับแล้วก็มีมาลดีฟด้วยมาลดีฟเป็นหมู่เกาะอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ประเทศที่มีแผ่นดินใหญ่ที่สุดก็คือประเทศอินเดีย นะครับตรงนี้นะเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมเลยนะครับ ไปที่สไลด์ต่อไปเนาะอันนี้ก็คือให้เราเห็นนะครับถึง คล้ายๆกับว่ามันเป็นเมืองสำคัญนะครับเมืองสำคัญนะครับก็คืออันนี้ก็คือกรุงเดลีนะครับกรุงเดลีเนาะ ให้เราเห็นนะครับอันนี้ก็คือเป็นอ่าวเบงกอลนะครับเบงกอลก็คือเป็นแหล่งที่มีอาหารทะเลที่อุดมสมบูรณ์เนาะ นะครับ มีคำถามนะครับบอกว่านึกถึงอะไรในเอเชียใต้นะครับนึกถึงอะไรในเอเชียใต้ภาพเอเชียใต้ก็คือคุณครูก็จะนึกถึงประเทศอินเดียเนาะภาพแรกนะครับก็คือเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับจุดเด่นของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะนับถือเทพเจ้านะครับก็ศาสนาพราหมณ์ก็จะมีทั้ง ไวษณพนิกายนะครับแล้วก็ ศาสนาที่นับถือพระศิวะกับศาสนาพราหมณ์ที่นับถือพระนารายณ์นะครับก็จะมีเทพต่างๆเช่นก็จะมีพระแม่ อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่สุรสวตีนะครับแล้วก็มีพระพรหมพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์ นะครับสามเทพนะครับก็เป็นสัญลักษณ์แห่งตรีมูรตินะครับแล้วก็สัญลักษณ์ที่2อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมนะครับที่เป็น1ใน70มหัศจรรย์ของโลกนะครับทัชมาฮาลนะครับเป็นอนุสรณ์ที่สื่อถึงความรักนะครับก็อย่างเช่นที่คุณครูนะครับได้นำแสดงนะครับให้กับนักเรียนนะครับดูเป็นฉากพื้นหลังของคุณครูนั่นเอง นะครับต่อมานะครับอันนี้คือแม่น้ำที่ไหลผ่าน กลางเมืองนะครับก็คือ แม่น้ำคงคานะครับแม่น้ำคงคาเนี่ยก็คือจะมีการแบ่งนะครับเป็นซีกสวรรค์กับซีกนรกด้วยนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างน้ำในแม่น้ำนี้นะครับคนอินเดียมีความเชื่อว่าไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัยที่เป็นที่ สถิตของพระศิวะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นน้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะอาบดื่มกินบางคนก็ถ่ายลงไปในแม่น้ำนะครับหรือแม้กระทั่งการเผาศพก็ยังเผาเสร็จแล้วก็ยังลอยอังคารทิ้งขี้เถ้าลงในแม่น้ำนะครับก็ปัจจุบันก็ยังมีภาพให้เห็นอยู่เนาะ นะครับ อันนี้เป็นแผนที่แสดงถึงความสูงความต่ำของภูมิประเทศนะครับ เขาจะนับเป็นฟีตนะครับฟีตเนี่ยเรามาดูเป็นเมตรนะครับตัว M เนี่ยก็คือเป็นเมตรตัวสีแดงๆเนี่ยก็จะมีความสูงเหนือระดับน้ำที่ 4,000 เมตรนะครับต่อมาสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยก็คือจะเป็น 2,000 เมตรเนาะสิ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนโฟกัสเป็นพิเศษก็คือสภาพภูมิประเทศในแถบนี้เนี่ยมันจะมีที่ราบสูงเดสคานนะครับที่ราบสูงเดสคานก็คือจะเป็นที่ราบสูง อยู่ตรงส่วนกลางนะครับอยู่ตรงส่วนกลางของอินเดียนะครับบางทีการมีที่ราบสูงอยู่ตรงส่วนกลางเนี่ยมันอาจจะปิดกั้นความชื้นและความอุดมสมบูรณ์เข้าสู่อินเดียในตอนกลางนะครับสภาพตรงนี้มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีต้นไม้เนาะ นะครับอันนี้เราก็ดูถึงความเป็นอินเดียนะความเป็นอินเดีย เป็นประเทศที่ใหญ่พอสมควรเลยนะฮะถ้าอินเดียเขาจะเดินทางมาไทยนะฮะคาบสมุทรตรงนี้ก็ติดต่อกันได้หมดเลยเนาะประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเขาก็มาทะลุประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วเขาก็ขึ้นไปค้าขายที่อยุธยาเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประเทศพม่าประเทศเมียนมาครับประเทศเมียนมาก็จะอยู่ติดกับไทยเนาะ นะครับ ก็เป็นคำถามนะครับจากแผนที่นักเรียนเห็นลักษณะภูมิประเทศแบบใดบ้างในเอเชียใต้นะเขาบอกว่า บริเวณตอนเหนือสุดนะครับของเอเชียใต้เป็นเทือกเขาสูงถัดลงมาเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าตอนกลางเนี่ยก็จะมีที่ราบสูงเดสคานนะครับเป็นที่ราบชายฝั่งขนาบทะเลทั้งสองด้านนะครับเป็นที่ราบสูงขนาดใหญ่ทางทิศตะวันตกและทิศใต้นะครับของประเทศอินเดีย นะครับสภาพภูมิประเทศดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้อากาศของอินเดียหรือเอเชียใต้เนี่ยมีลักษณะนะครับเป็นภูมิภาคที่อยู่ในเขตร้อนนะครับแล้วก็ทางบริเวณตอนเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นเนื่องจากมีเทือกเขาสูงนะครับเทือกเขาหิมาลัยเป็นเทือกเขาที่สูงเป็นหลังคาของโลกเลยก็ว่าได้นะฮะ ก็มีคนเคยไปปีนเขาพิชิตมาแล้วนะครับเคยมีคนไปปีนเขาแล้วก็พิชิตเทือกเขานี้มาแล้วนะครับจากลักษณะภูมิประเทศดังกล่าวนะครับส่งผลให้นะครับเอเชียใต้เนี่ยตอนกลางของทวีปจะแห้งแล้งเนื่องจากมันมี ที่ราบสูงเดสคานเนี่ยมากั้นความชุ่มชื้นอยู่นะครับมากั้นความชุ่มชื้นอยู่ นะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่มันเป็นความเกี่ยวเนื่องและเป็นความสัมพันธ์กันนะครับเขาบอกว่าลักษณะภูมิประเทศก็คือเป็นแผนที่ที่แสดงถึงความสูงต่ำแล้วก็มีที่ราบสูงอย่างที่ครูเล่าให้ฟังเนี่ยมันส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศถูกไหมฮะเมื่อสภาพภูมิประเทศมันมีอะไรมากั้นความชุ่มชื้นอ่ะคือความชื้นมันก็จะสิ้นสุดแค่บริเวณหน้าที่ราบสูงพอหลังจากที่ราบสูงอ่ะมันก็จะไม่มีฝนไปตกนะครับ มันก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์นะครับหน้าเขากับหลังเขาหน้าที่ราบสูงกับหลังที่ราบสูงก็จะไม่เหมือนกันนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นเช่นเทือกเขาสูงทางตอนเหนือนะครับก็คือเทือกเขาหิมาลัยหิมาลายันนะฮะก็จะส่งผลต่ออากาศที่หนาวเย็นนะครับเมื่อส่งผลต่ออากาศที่หนาวเย็นมนุษย์ก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิแห่งความหนาวถ้ามนุษย์ไม่ปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิแห่งความหนาวเนี่ยเขาก็จะตายนะครับการแต่งกายของเขาก็คือจะนุ่งห่มจำพวกหนังสัตว์แล้วก็อาหารที่เน้นไขมันเพื่อทำให้ร่างกายเขาอบอุ่นตลอดเวลานะครับ ต่อมานะครับลักษณะภูมิประเทศที่ส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศและวิถีของชีวิตมนุษย์แต่เราเปลี่ยนเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานและการสร้างสรรค์อารยธรรมของมนุษย์หรือตัว civilization ตัวนี้นะครับ คำว่าอารยธรรมภาษาอังกฤษเรียกว่า civilization นะครับให้นักเรียนลองจำด้วยนะครับ civilization ตัวนี้นะครับเป็นคำว่าอารยธรรมนะครับถ้าเป็นคำว่าวัฒนธรรมก็จะเรียกว่า culture นะครับอารยธรรมมันจะเป็นการบ่มเพาะของวัฒนธรรมนะครับบริเวณเทือกเขาสูงทางตอนเหนือเนี่ย มีมนุษย์เข้าไปอยู่อาศัยค่อนข้างเบาบางนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่ราบเชิงเขานะครับเช่นประเทศเนปาลภูฏานเป็นต้นนะฮะ ประเทศเนปาลภูฏานนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่ขอนอกเรื่องเนาะนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของเราเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตนะครับแล้วเขาก็วัดค่าประชาชนจากค่าของความสุขนะครับไม่ใช่ค่าของเงินตรานะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับ จะมีใบงานใบความรู้นะครับที่คุณครูเนี่ย จะแนบนะครับไว้ให้กับนักเรียนในคลาสรูมนะครับในวันนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทราบว่าเราจะเรียนบริเวณส่วนเอเชียใต้นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งบนแผนที่โลกนะครับก็ให้นักเรียนสโคปเป็นพื้นที่ศึกษาให้ชัดเจนนะครับในสัปดาห์ต่อไปเราจะขึ้นนะครับความเป็นอารยธรรมโบราณนะครับของเอเชียใต้นะครับมีความสำคัญนะครับเพราะว่านะครับก็จะเป็น อารยธรรมที่เป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ของโลกนะครับก็2อารยธรรมนะครับแล้วก็มีความชัดเจนเรื่องของผลผลิตจากอารยธรรมนั้นเช่นมีการก่อสร้าง สถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับอารยธรรมนั้นมีการเขียนคัมภีร์ต่างๆที่เป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับอารยธรรมนั้นนะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะน่าเรียนพอสมควรนะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับรักษาสุขภาพแล้วก็มีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะครับสำหรับวิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูทักษ์วงศ์ในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ